สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงเอาเมนูขนมจีนน้ำใสหรือว่าขนมจีนน้ำหมูมาฝากทุกคนกันค่ะ สามารถทำกินเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปถึงเมืองแพร่นะคะ น้ำซุปหอมอร่อยกลมกล่อมนัว ใครทำตามสูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำกระเทียมไทยมาตำ แม่ลุงใช้กระเทียมไทยสามขีดนะคะ อันนี้กะว่าจะเจียวไว้เผื่อเมนูอื่นด้วยนะ ก็เลยใช้กระเทียมเยอะ ถ้าใครจะเจียวกระเทียมไว้ใช้แค่เมนูนี้ก็ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ อ่า ตำทุกอย่างให้ละเอียดดีเลย พอน้ำมันร้อนนำกระเทียมลงไปเจียวให้หอมเหลืองดีเลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ น้ำมันร้อนให้ลดลงมาเป็นไฟกลาง แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลืองกรอบ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้ เหลือน้ำมันกระเทียมเจียวไว้หน่อยนึงนะคะ จากนี้ก็นำหมูสับลงไปผัดให้สุก แม่ลุงใช้หมูสับสามขีดนะ หรือว่าเอาตามชอบได้เลย เพราะว่ายิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย ยิ่งถ้าเราทำกินเองนะคะ ทุกคนใส่เครื่องลงไปแน่นๆจุกๆได้เลยนะคะ หมูสับก็สุกดีแล้ว ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้ ต่อไปเอาซี่โครงหมูมาล้าง ใส่เกลือลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วซี่โครงหมู เปิดน้ำล้างเกลือออกให้สะอาดดีเลยค่ะ นำมะเขือเทศมาหั่น ใช้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่แบบนี้นะคะ อ่า จะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้นะ เพราะว่ายิ่งใส่เยอะยิ่งทำให้น้ำซุปอร่อย จากนี้นำเลือดหมูมาหั่นเป็นชิ้น ขนมจีนน้ำใสหรือว่าขนมจีนน้ำหมูเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะสำหรับเลือดหมู ถ้าไม่มีเลือดหมูใช้เป็นเลือดไก่ก็ได้นะคะ พอหั่นเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาลวกเตรียมไว้ค่ะ น้ำเดือดจัดค่อยใส่ลงไปนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้น้ำซุปของเราไม่ขุ่นแล้วก็ไม่คาว เลือดหมูสุกดีแล้วตักขึ้นมาพักไว้ ขั้นตอนในการทำใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไป ซี่โครงหมูใส่ลงไปได้ตามชอบเลยนะคะ ผัดซี่โครงหมูให้สุกประมาณหนึ่งก่อน คั่วหมูได้สุกประมาณนึงแล้วใส่น้ำสะอาด อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้น้ำซุปมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าครอบครัวใหญ่ๆก็สามารถใส่น้ำได้เยอะๆเลยค่ะ ใส่รากผักชีสามราก ข่านะคะที่หั่นเป็นแว่นประมาณ สี่ห้า แว่นนะ แล้วก็ตะไคร้สามต้น ปรุงรสชาติต่อเลยค่ะ ใส่ซุปก้อนหมูสองก้อน ผงปรุงรส อ่ะ สูตรที่มะลุงทำใส่ผงชูรสลงไปด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว หรือว่าถ้าใครไม่มีซีอิ๊วขาวใช้เป็นซอสฝาเขียวก็ได้ น้ำมันหอย นี่สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ต้องใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำซุปถึงจะนัว มะเขือเทศที่หั่นไว้นะคะ อ่า ไม่ต้องใช้สีลูกเลยนะ จากนี้ตุ๋นไปจนกว่ากระดูกหมูของเราจะนุ่มนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่กระดูกหมูสุกนุ่มดีแล้วเนาะ ในระหว่างที่เรารอให้กระดูกหมูสุก อ่า ถ้ามีฟองให้ตักฟองออก พอกระดูกหมูสุกดีแล้วใส่เป็นเลือดหมูค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลย หมูสับที่รวนกับน้ำมันกระเทียมเจียวไว้ เดี๋ยวแม่ลุงจะแบ่งไว้นิดนึงนะสำหรับตกแต่งหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของน้ำยา ต่อไปนำพริกป่นมาผัดกับน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ กลิ่นจะได้หอม ใช้ไฟกลางไปทางค่อนอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเพราะไม่งั้นจะทำให้พริกขม ผัดพอให้ขึ้นสีแล้วก็ขึ้นกลิ่นก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปจัดเสิร์ฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมจีนน้ำใสหรือว่าขนมจีนน้ำหมูนะคะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของชาวจังหวัดแพร่เลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่จังหวัดแพร่ก็อย่าลืมแวะทานขนมจีนน้ำใสนะคะทุกคน หรือถ้าใครไม่มีโอกาสไปก็สามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ อย่าลืมจดสูตรนี้ไว้นะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ